สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในบทนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันค่ะสำหรับในคลิปนี้ค่ะ ก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเนี่ยเรียนคลิปนี้จบแล้ว นักเรียนก็จะสามารถอธิบายนะคะความสำคัญและกระบวนการพัฒนาแอปพลิเคชันได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เรามาทบทวนความรู้กันก่อนค่ะ อยากให้นักเรียนนะคะ ลองพิจารณาข้อความต่อไปนี้ค่ะ แล้วลองคิดดูนะคะว่าข้อความต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่นะคะ ข้อความแรกนะคะ การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณ นักเรียนคิดว่ายังไงคะ นักเรียนนะคะเคยเรียนมาแล้วในตอนม สอง นะคะ ทบทวนดูหน่อยนะคะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย หรือว่า decomposition นั้นเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณค่ะ หรือว่า computational thinking นะคะ เราไปดูเป็นข้อต่อไปเลยนะคะ การคิดเชิงนามธรรมเป็นการแยกนะคะ สาระสำคัญของปัญหาออกจากส่วนที่ไม่จำเป็น นักเรียนคิดว่ายังไงคะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วนะคะ การคิดเชิงนามธรรมหรือว่า abstraction ก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ซึ่งเป็นการแยกสาระสำคัญหรือว่าส่วนที่จำเป็นเนี่ยออกจากรายละเอียดปลีกย่อยหรือว่าส่วนที่ไม่จำเป็นให้ได้นะคะ แล้วก็ยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกของแนวคิดเชิงคำนวณ นักเรียนลองย้อนกลับไปทบทวนนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปข้อต่อไปเลยค่ะ อัลกอริทึมนะคะ เป็นกระบวนการในการพัฒนาวิธีในการหาคำตอบนะคะ ที่ให้บุคคลหรือว่าคอมพิวเตอร์สามารถนำไปปฏิบัติตามเพื่อแก้ปัญหาได้นะคะ นักเรียนคิดว่าถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วนะคะ การออกแบบอัลกอริทึมหรือว่าอัลกอริทึมเนี่ยเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของแนวคิดเชิงคำนวณค่ะ ซึ่งก็เป็นการพัฒนากระบวนการในการหาคำตอบที่ที่เป็นขั้นตอนด้วยนะคะ โดยบุคคลหรือว่าคอมพิวเตอร์สามารถนำไปปฏิบัติตามได้นะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาค่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันกัน ก็จะเป็นเนื้อหาในบทที่ หนึ่ง ของตัวหนังสือเรียนม .สาม วันนี้มาดูก่อนว่าแอปพลิเคชันจริงๆ เราก็น่าจะคุ้นเคยกับศัพท์นี้มาเยอะเนาะ จะเข้าตัว Play Store นะฮะ จะเข้าตัว App Store อะไรพวกนี้นะครับเพื่อการโหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานนะครับ แต่ว่าแอปพลิเคชันจริงๆ ถ้าเอาตามความหมายมันจริงๆนะฮะ ก็คือเป็นซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์อย่างหนึ่ง จริงๆ มันก็มีความซับซ้อนหลากหลายเนาะ ตั้งแต่ตัวที่ง่ายๆเลยนะครับ ไปจนถึงตัวที่มันซับซ้อนมากมายที่ต้องทำกันเป็นทีมใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งการพัฒนาแอปพลิเคชันเองนะครับ ถ้ามันเป็นรูปแบบที่ง่ายเนี่ยเราทำด้วยตัวคนเดียวก็ ก็ก็ได้เลยนะฮะเอาคอมพิวเตอร์มานะครับคือไม่ไม่ว่าใครต่อใครเนี่ยนะครับไม่ต้องเรียนอะไรสูงๆอะไรก็ยังได้นะครับอยากจะพัฒนาแอปพลิเคชันง่ายๆขึ้นมาเนี่ยแทบจะทำได้ทันทีเลยกับเครื่องมือที่มีให้ในปัจจุบัน แต่ตอนนี้เราคงจะมาดูเรื่องของตัวแอปพลิเคชันที่มันค่อนข้างซับซ้อนกว่านั้นนะฮะคือจะทำแบบลูกทุ่งก็ไม่ได้ละอยู่ดีๆอยากจะคิดจะทำก็ทำนะฮะมันจะกลายเป็นว่าทำแล้วก็ไม่สำเร็จทำแล้วคนใช้งานก็ไม่ถูกใจหรืออะไรแบบนั้นนะครับโดยยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีการทำกับทีมหลายๆคนนะฮะจะประสานการทำงานกันยังไงจะวางแผนกันยังไงตรงนี้จะต้องมีหลักการที่จะต้องเสริมขึ้นมางั้นในเนื้อหาตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะดูเรื่องของกระบวนการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับการวางแผนการพัฒนานะครับรวมไปถึงเครื่องมือต่างๆที่เราสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันรวมถึงการวางแผนได้ด้วยเราก็จะมาดูเรื่องของกระบวนการพัฒนาแอปพลิเคชันกันก่อนตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยนะครับคือถ้ามองในรูปของ คือคือจริงๆมันก็เป็นชิ้นงานอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งก็เหมือนกับการพัฒนาชิ้นงานอะไรบางอย่างในส่วนที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกอุปกรณ์ที่เรามาใช้งานตู้เย็นรถยนต์รถไฟเครื่องบินอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้แอปพลิเคชันเนี่ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็น Product ทางซอฟต์แวร์นะแต่ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นสิ่งที่จับต้องได้อะไรแบบนั้นเนี่ยกระบวนการเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาประยุกต์ใช้งานได้ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะหยิบยืมเอาขั้นตอนหรือว่ากระบวนการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ในเชิงวิศวกรรมเนี่ยมาใช้งานได้ด้วยซึ่งขั้นตอนคร่าวๆนะฮะก็จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนตามนี้นะครับขั้นแรกก็คือเรื่องของการศึกษาความต้องการในที่นี้ก็จะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้นะครับคนผู้ใช้ตัวจริงเนี่ยอยากจะใช้งานลักษณะอะไรยังไงนะครับเสร็จแล้วก็เอามาสู่การออกแบบนะฮะออกแบบว่าแล้วแบบนี้เนี่ยแอปพลิเคชันควรจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างพอออกแบบได้แล้วก็จะเป็นเรื่องของการลงมือทำจริงๆก็คือเรื่องของการถ้าถ้าเป็นในแง่ของตัวซอฟต์แวร์ก็จะเป็นการลงมือเขียนโค้ดนะครับเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการทดสอบความถูกต้องว่าใช้งานได้ถูกต้องตามนั้นไหมถูกต้องตามที่ผู้ใช้ต้องการจริงๆหรือเปล่านะฮะก็จะเป็นขั้นตอนตามลำดับที่เห็นแบบนี้นะครับวันนี้ลองมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะฮะว่าการศึกษาความต้องการเนี่ยอย่างที่บอกว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะคือก็เป็นส่วนสำคัญนะครับก็คือเราจะต้องมีการพูดคุยกับผู้ใช้ที่เป็นคนที่เขาจะเอาของเราไปใช้จริงๆซึ่งผู้ใช้ในที่นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเราเองก็ยังได้นะครับก็ต้องมีการศึกษาว่าตกลงแล้วเนี่ยเราต้องการจะให้ตัวแอปพลิเคชันตอบโจทย์อะไรเราบ้างนะครับผู้ใช้มีความต้องการยังไงมี pain point ยังไงนะครับเราจะได้ดึงเอาออกมาในส่วนที่จะเอามาทำเป็นตัวแอปพลิเคชันให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ได้อย่างแท้จริงปัญหาสำคัญตรงนี้เลยนะครับคือส่วนที่โดยเฉพาะยิ่งถ้าผู้ใช้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เป็นผู้ใช้เชิงเทคนิคนะฮะคือเขาอาจจะไม่ได้รู้ detail ไม่ได้รู้รายละเอียดมากมายในส่วนที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการอะไรขนาดไหนนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญมากในการที่เราจะต้องพูดคุยนะฮะสัมภาษณ์ ตอบคำถามอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะดึงเอาความต้องการออกมาได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากที่ได้ความต้องการเรียบร้อยนะฮะก็จะมาเข้าสู่เรื่องของกระบวนการออกแบบนะครับออกแบบในที่นี้ก็เป็นหัวใจสำคัญอีกเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นนกลไกที่ถ้าทำไว้ถูกต้องดีเนี่ยนะฮะในการทำขั้นตอนต่อๆไปเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นไม่ต้องย้อนกลับมาแก้ไขได้บ่อยเกินไปตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของตัวแอปพลิเคชันอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะเพียงที่บอกว่าถ้าแอปพลิเคชันมันง่ายๆเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะมีการที่แบบคุยกับผู้ใช้แป๊บหนึ่งแทบจะคิดการออกแบบอะไรในหัวแล้วก็มาเขียนโปรแกรมเลยก็ยังได้นะครับแต่ตอนนี้เรามาดูเรื่องของแอปพลิเคชันที่มันซับซ้อนคืออยู่ดีๆจะทำแบบนั้นเลยเนี่ยคือค่อนข้างจะล้มเหลวแน่ๆนะครับงั้นในส่วนนี้เนี่ยแนวคิดเชิงคำนวณนะครับที่เราเรียนเรียนมาก่อนหน้านี้เนี่ยเอามาช่วยได้อย่างเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งการที่เรามองว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเฮ้ยมันคือผลิตภัณฑ์ก้อนใหญ่ๆอันหนึ่งนะครับแล้วทำยังไงถึงจะทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาให้มันสำเร็จนะฮะก็ต้องมีกระบวนการที่เราจะต้องแบ่งไอ้ตัวชิ้นงานตรงนี้เป็นส่วนย่อยๆนะครับก็เช่นอาจจะมองว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับตัวแอปพลิเคชันของเราจะต้องมีองค์ประกอบในแบบที่มีหน้าจอติดต่อกับผู้ใช้นะฮะมีส่วนที่จะไปดึงข้อมูลมามีส่วนที่จะเก็บข้อมูลสู่ฐานข้อมูลอะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้มันจะเป็นการแบ่งปัญหาใหญ่ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวใหญ่เนี่ยออกเป็นส่วนย่อยๆนะครับนั่นก็คือการทำตัว ที่เราเรียกว่าเป็นตัว decomposition นะครับหรือเป็นการที่เราแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยก็คือกระบวนการที่เราเอาแนวคิดเชิงคำนวณมาใช้งานได้ซึ่งการออกแบบที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราตรวจสอบได้ง่ายด้วยนะว่าบอกว่าเฮ้ยชิ้นส่วนตรงนี้ที่เรามองเป็นผลิตภัณฑ์ใหญ่ตรงนี้นะฮะจริงๆมีส่วนประกอบย่อยตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอามา ทำต่อได้ง่ายคือในที่นี้ก็คือเอามาสร้างเป็นส่วนย่อยๆตรงนั้นนะได้ง่ายแล้วก็มีการตรวจสอบได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับงั้นคือแทนที่เราจะมองทุกอย่างที่มันกลายเป็นไอตัวภาพใหญ่ๆแล้วพันกันอีลุงตุงนังไปหมดเนี่ยนะฮะถ้ามันแบ่งเป็นส่วนย่อยๆแล้วเนี่ยอ่ะคนนี้ไปทำส่วนนี้ทดสอบส่วนนี้คนนี้ทำส่วนนี้ทดสอบส่วนนี้แล้วค่อยเอามาทดสอบรวมที่หลังเนี่ยก็จะกลายเป็นกระบวนการพัฒนาที่ที่ราบรื่นขึ้นนะครับอ่ะหลังจากที่ออกแบบได้แล้วนะครับรู้ว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับหรือแอปพลิเคชันของเราเนี่ยจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นเรื่องของการสร้างองค์ประกอบเหล่านั้นขึ้นมาให้กลายเป็นตัวแอปพลิเคชันจริงๆนะฮะตรงนี้เนี่ยบ่อยครั้งนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ทำมาถึงจุดนี้แล้วทำทำไปแล้วทำไมมันถึงไปต่อไม่ได้นะฮะทำทำไปแล้วเนี่ยพบว่าการออกแบบที่วางไว้แต่แรกเนี่ยมัน มันกลายเป็นไม่ลงล็อกกันเหมือนเอาจิ๊กซอว์มาต่อกันแล้วมันต่อไม่ติดแบบนี้นะครับงั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่มันจะต้องย้อนกลับไปสู่กระบวนการออกแบบอีกทีหนึ่งทำให้อยู่ในรูปแบบที่ ลงตัวกว่านั้นนะครับแล้วก็กลับมาพัฒนาหรือว่าสร้างแอปพลิเคชันต่อไปนะครับตรงนี้อย่างที่บอกว่ากลับไปกลับมาได้หลายส่วนนะครับซึ่งตรงนี้หลังจากที่ ทำขั้นตอนนี้ไปแล้วหรือจริงๆระหว่างที่ทำขั้นตอนนี้ก็จะมีกระบวนการทดสอบต่อไปด้วยเลยนะฮะซึ่งอย่างที่บอกว่าการทดสอบเนี่ยก็จะมีการทดสอบเป็นส่วนๆนะครับเพราะเราทำเป็นองค์ประกอบมาใช่ไหมฮะองค์ประกอบนี้ทดสอบแล้วใช้งานได้พูดคุยกับตรงนั้นได้ถูกต้องพูดคุยตรงนี้ได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องมีการทดสอบทดสอบในรูปแบบใหญ่โดยว่าอาจลงแอปพลิเคชันทั้งหมดจริงๆเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ถูกต้องตามความต้องการหรือเปล่านะฮะซึ่งก็จะเป็นกระบวนการที่เราเอาไว้ค้นหาข้อผิดพลาดแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่มันจะต้องมีการย้อนกลับไปอีกเหมือนกันว่าอ้าวตกลงที่ทำมาเนี่ย พบข้อผิดพลาดขึ้นเพราะฉะนั้นจะต้องย้อนกลับไปแก้ไขนะฮะงั้นการแก้ไขเองพอทำไปทำมาอ้าวปรากฏว่ามันแก้ไขในแบบที่ไปต่อไม่ได้ก็ไม่แปลกที่ต้องย้อนกลับเข้าไปที่กระบวนการออกแบบนะครับแล้วก็ไม่แปลกอีกเหมือนกันที่กระบวนการออกแบบเองว่าอ้าวมันไม่ถูกต้องกับสิ่งที่ผู้ใช้ต้องการคือทดสอบแล้วผู้ใช้บอกว่าอ่ะตรงนี้เป็นแบบนี้ตรงนี้เป็นแบบนั้นนะครับไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการแต่แรกเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่จะต้องย้อนกลับไปถึงการเก็บความต้องการอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้ มันเลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวลำดับหรือว่าขั้นตอนที่บอกมาเมื่อกี้นี้นะครับคือกระบวนการที่บอกว่ามีการศึกษาความต้องการมีการออกแบบมีการสร้างแอปพลิเคชันแล้วก็เป็นการทดสอบแบบนี้นะครับไม่ใช่ทำม้วนเดียวจบคือไม่ใช่ทำเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่จริงๆแล้วคือทำหนึ่งมาไปสองปั๊บนะฮะเช่นการออกแบบแล้วพบว่าเอ้ยมันมันมีอะไรติดขัดบางอย่างมันไม่ได้ตอบโจทย์ผู้ใช้เราเราเริ่มพบเห็นในกระบวนการออกแบบนะครับเราก็อาจจะต้องย้อนกลับไปสอบถามผู้ใช้อีกทีหนึ่งนะฮะหรือว่าพอออกแบบเรียบร้อยสร้างแอปพลิเคชันไปแล้วมีการทดสอบแล้วแล้วก็พบว่าอ้าวไม่ได้ถูกต้องตามที่ผู้ใช้ต้องการมันก็จะเป็นกระบวนการที่ย้อนกลับไปสู่กระบวนการก่อนหน้าได้นะครับมันก็เลยออกมาในรูปแบบที่เป็นลูกศรตามที่เห็นแบบนี้คราวนี้อยากจะให้เกร็ดน่ารู้สักนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับในส่วนที่โดยเฉพาะยิ่งกับการทำแอปพลิเคชันในทางซอฟต์แวร์นะครับแอปพลิเคชันก็มักจะพูดถึงเรื่องซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับคือกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยคือถ้าถ้าเทียบกับสิ่งที่เราดูกันมาก่อนหน้านี้ก็คือมี step หนึ่ง สอง สาม สี่ มานะครับมีการ เก็บข้อมูลจากผู้ใช้เก็บความต้องการผู้ใช้ใช่ไหมฮะมีการออกแบบนะครับมีการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วก็มีการทดสอบเนี่ยในกระบวนการสี่ขั้นตอนตรงนี้นะครับเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้าเรารอนะฮะกว่าจะไปถึงจุดสุดท้ายนะครับว่าทำแอปพลิเคชันออกมาแล้วแล้วให้ผู้ใช้ไปลองใช้งานนะฮะมันจะกลายเป็นว่าไอ้ที่ถ้าเกิดผู้ใช้เห็นว่าอ้าวตรงนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการนี่ คือเราเราก็อาจจะเถียงว่าอ้าวก็ตอนแรกบอกแบบนี้จริงๆคือคือก็ต้องยอมรับว่าในความสื่อสารในการสื่อสารบางทีก็มีข้อผิดพลาดหรือแม้กระทั่งผู้ใช้เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นภาพชัดเจนแต่แรกว่าเขาต้องการอะไรจนกระทั่งเห็นของที่อยู่ในมือแล้วที่เราทำออกมาให้แล้วเนี่ยถึงจะรู้ว่าอ๋อจริงๆนี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการนะเขาต้องการอีกแบบหนึ่งมากกว่าเพราะฉะนั้นกว่าจะรอให้ถึงสี่ขั้นตอนแบบนี้เราย้อนกลับไปหาผู้ใช้ใหม่เนี่ยมันจะเป็นการเสียเวลามากนะครับมันก็เลยมีไอเดียในแบบที่ก็พยายามเอามาประยุกต์ใช้กับกระบวนการพัฒนาแอปพลิเคชันในปัจจุบันนะครับที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ Agile นะฮะ Agile ก็คือมีความยืดหยุ่นสูงนี้นะครับซึ่งจะเน้นกระบวนการที่ ที่ทำให้ไอ้สี่ขั้นตอนนี้มีการพบข้อผิดพลาดได้เร็วที่สุดนะครับงั้นจากขั้นตอนที่ติดต่อกับผู้ใช้นะฮะขั้นตอนที่มีการขอความต้องการจากผู้ใช้นะครับเนี่ยจะต้องทำให้ทำอะไรสักอย่างออกมาเป็นชิ้นเป็นอันให้พอจะมองเห็นภาพได้เลยให้ผู้ใช้ให้เห็นจริงๆว่าตกลงนี่คือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับเป็นการทำสี่ขั้นตอนนั้นนะด้วยความรวดเร็ว สูงมากๆนะครับให้เร็วมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะให้ ให้มี มีอะไรบางอย่างให้ผู้ใช้กลับไปดูแล้วแล้วให้ผู้ใช้เนี่ยส่งเป็นเป็น feedback กลับมาให้เรานะครับให้เราสามารถที่จะแก้ได้ด้วยความรวดเร็วนะครับไม่ได้ไปเสียเวลากับการทำทั้งทั้งสี่ขั้นตอน ทีละขั้นทีละขั้นนานๆไปจนเสร็จสรรพนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตัว Agile Software Development หรือกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ Agile เนี่ยนะฮะมันก็เลยเป็นเรื่องของการเน้นการทำงานร่วมกันระหว่างตัวผู้ใช้เองกับผู้พัฒนานะคือถ้าถ้านั่งด้วยกันได้ตลอดเวลาเลยก็เป็น ยิ่งยิ่งยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับก็ที่ที่จะตอบสนองว่าเฮ้ยผู้ใช้เนี่ยมีความต้องการที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคือตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงหรอกแต่ว่าจริงๆมันก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาเองก็ไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนตั้งแต่แรก
เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนก็มีความเข้าใจในเรื่องของขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ได้เวลาทำกิจกรรมแล้วนะคะ อยากให้นักเรียนนะคะลองตอบคำถามต่อไปนี้นะคะด้วยข้อแรกค่ะ ให้นักเรียนนะคะช่วยกันคิดสิคะว่าขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันค่ะมีความสำคัญอย่างไรนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อสองนะคะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนี่นะคะ นักเรียนนะคะจะนำขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันไปใช้ในการทำงานอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อย่างไรค่ะ ลองตอบคำถามดูนะคะ เดี๋ยวให้เวลาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบคำถามกันได้ใช่ไหมคะ จากที่นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมก็ทำให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการทำงานแต่ละขั้นตอนนั้นมีความสำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เราจะต้องย้อนกลับไปในขั้นตอนก่อนหน้าเสมอเพื่อที่จะตรวจสอบผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ปรับปรุงให้ถูกต้องอยู่เสมอนะคะ แล้วขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันมีอะไรบ้างคะ ก็มีการศึกษาความต้องการของผู้ใช้ใช่ไหมคะ แล้วก็การวางแผนค่ะ การพัฒนาแอปพลิเคชัน แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการทดสอบนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นักเรียนนะคะ ยังสามารถนำขั้นตอนการพัฒนาแอปพลิเคชันเนี่ยนะคะไปปรับใช้นะคะ ประยุกต์ใช้กับการทำงานของตัวเองได้อย่างเกิดประโยชน์ แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ สำหรับความรู้ในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ